รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอด ณัฎฐา ออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐา ออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐา ออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับ Mazda cx-3 หนึ่งจุดห้า xdl นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะบอกเลยว่า cx-3 นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย ตอนนี้ในตลาดมือสองคือมีน้อยมาก ๆ เลยค่ะ ใครที่อยากได้รถสไตล์ เอส ยู วี นะคะ แต่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะ สีพิเศษเลยค่ะ ป้ายแดงเพิ่มเงินด้วยนะ สีนี้นะ โอเค ยังไงตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าใส ๆ เลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่ตัวกันชนนะคะ สายตัวลากจูงนะ กระจังหน้าสีเทา metallic นะคะ โลโก้มาสด้าป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะ คันนี้มีการติดตั้งในส่วนของตัวลิ้นหน้านะคะ สเกิร์ตข้างแล้วก็สปอยเลอร์หลังมาให้ครบเลยนะ สีออกเทาๆขาวๆนะคะ มันไม่ได้ออกขาวนะ แต่ว่าในเล่มคือลงสีขาวนะคะ มากันที่ด้านข้างเลยค่ะล้อแม็กนะคะ จะเป็น two-tone เลย ยางได้ยางมิชลินนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ซีรีส์ยาง สอง สอง ห้า สี่ ห้า แซด อาร์ หนึ่ง แปด นะคะฝาครอบกระจกค่ะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะคะ คิ้วกันสาดมีมาให้ครบนะคะ มือจับมีการติดตั้งในส่วนของตัว Kevlar มาด้วยนะ กุญแจได้ สอง ดอกแบบนี้เลยค่ะ หลักและสำรองใช้งานได้เหมือนกันนะคะ เป็น smart keyless นะคะ สามารถกดล็อกและปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านในกันเลยนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ เป็นหนังสีแดงนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ เห็น arc ชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ มากันที่ประตูบานต่อไปค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ เห็น arc ชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานมากันที่ด้านท้ายเลยจะบอกว่าสปอยเลอร์หลัง สเกิร์ตหลัง เซ็นเซอร์ ปลายท่อครบนะคะ Skyactiv D นะคะ เทคโนโลยีคือเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ มาโลโก้ cx-3 กล้องมองหลังมีมาให้ครบเลยนะคะคันนี้จะบอกว่าท้ายค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บของได้เยอะเหมือนกัน ด้านล่างตรงนี้นะคะล้ออะไหล่แม่แรงมีมาให้ครบนะคะ อยู่ในนี้หมดเลยนะสักหลาดผ้าไม่มีการแบบว่าขาดเลยนะคะ โครงสร้างด้านหลังน็อตเดิมไม่มีขยับเลยค่ะ ฝาท้ายเดิมน็อตเดิมนะคะ การันตี body สวยๆเดิมๆท้ายสีเต็มนะคะ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารรองรับเป็นน้ำมันดีเซลนะคะคันนี้ เติมดีเซลรถเล็กๆ จิ๋วๆ แบบนี้จะแรงขนาดไหนนะคะ แผงข้างค่ะสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ประตูบานสุดท้ายค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหน้าค่ะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานสีด้านข้างฝั่งนี้สีเต็มนะคะ ไม่มีตำหนิสีรถสวย มีเครดิตเกิน หนึ่ง ปีนะคะ บัตรเครดิตสามารถโหลดแอปอนุมัติไวภายใน สิบห้า นาที ขับรถกลับบ้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่ห้องเครื่องและภายในตัวรถกันค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ Skyactiv D เครื่องยนต์ดีเซลของ Mazda นะคะ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ ได้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะทำได้ดีมากๆ เฉลี่ยประมาณเอ้ยว่า สิบ ปลายๆ ยี่สิบ เนี่ยได้แน่นอนนะคะ โอเค มาดูกันที่ด้านหน้าโครงสร้างนะคะ ฝากระโปรงน็อตเดิมนะ ไม่ขยับนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะเลยค่ะ คันนี้บอดี้สวยเดิมจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันเลยค่ะที่ภายในตัวรถนะคะ ภายในเป็นหนังกับหนัง Alcantara นะคะนี่เลยนะ คือจะบอกว่าข้อดีของตัวหนัง Alcantara นะคะทำให้รถมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะ เดินด้วยด้ายแดงหมดเลยนะคะ ตะเข็บนะ สภาพเบาะใหม่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ จะบอกว่าตัวหนังเนี่ยคือมันก็จะมีความแบบว่าตามอายุการใช้งานเนอะแต่ว่าไม่แตกไม่ขาดนะคะ อยู่ในสภาพที่ไอ้ว่าฟองน้ำยังแน่นๆอยู่ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ คอนโซลไม่มีเหนียวไม่มีเยิ้มนะคะ หน้าจอแสดงผลนะคะคันนี้มีการปลดล็อกตัวหน้าจอแล้วด้วยสามารถดู YouTube จากหน้าจอได้เลยนะคะ ตัว เอส ดี card มีใส่มาให้ครบเลยค่ะเพื่อนๆ ช่องแอร์นะคะ ไฟฉุกเฉิน สวิตช์ควบคุมแอร์ ช่องใส่ ซี ดี ที่ชาร์จ ยู เอส บี นะคะ มีมาให้ สอง ช่องที่ชาร์จไฟในรถมีมาให้ หนึ่ง นะคะ ก็เสียบกล้องหน้ารถเนาะ เกียร์ออโต้นะคะ ปุ่ม center ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวควบคุมตัวหน้าจอทั้งหมดเลยค่ะ ที่วางแก้วนะคะ ด้านหลังตรงนี้มี สาม ตำแหน่งเลยนะ มาต่อกันที่พวงมาลัยกันเลยนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ รับสายวางสายนะคะ เปลี่ยนเพลงจากพวงมาลัยได้เลยค่ะ หลังพวงมาลัยจะเป็นระบบปัดน้ำฝน ฝั่งขวาเป็นระบบไฟนะคะ เลขไมล์คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ระบบสตาร์ทเป็น push start นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ประวัติเช็คระยะศูนย์มีให้ครบนะคะ ลูกค้าสามารถขอได้เลยค่ะ ขวาสุดของอ้อยเลยนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกฝั่งซ้ายฝั่งขวา central lock นะคะ กระจกเป็นออโต้หนึ่งฝั่งคือฝั่งคนขับนะ ด้านบนฝ้าเพดานไม่มีหย่อนไม่มีคล้อยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะสภาพเบาะด้านหลังก็ใหม่มากเช่นกันค่ะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะ โดยรวมภายในไม่ต้องเก็บอะไรแล้ว ภายนอกก็ไม่ต้องเก็บอะไรแล้วค่ะเพื่อนๆ สวยครบจบเลยค่ะ เดี๋ยวไปสรุปราคากับโปรโมชั่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันกันแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Mazda cx3 1.5 xdl ปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์น้อยๆ เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ราคาค่ะบอกเลยว่าพิเศษมากๆค่ะ วันนี้ขายเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนสบายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพียงแค่เดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าค่ะที่หารถอยู่นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีแรกนะคะ หรือใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญา สี่ ปีค่ะ หรือใครอยากได้ขับก่อนผ่อนทีหลังนะคะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันสำหรับบางคนค่ะที่อยากผ่อนสบายๆนะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ แปดสิบสี่ เดือนกันเลย ดูแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ สามารถโทรหาอ้อยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สี่ หก สี่ ห้า ห้า นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอด แอด ณัฎฐา ออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยค่ะ ก็สามารถซื้อรถกับเราได้ค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีกันถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ยังไงค่ะ อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.